ดีแม่พระเจ้าติสะแม่และ นำเอเกือแก่โอกาสละงอนดีแต่พระธรรม ละปุงเนมอยู่พระเจ้าดิแม่ปูแต่ พระธรรมละปุงเนมอยู่พระเจ้าเปนำอมเป งอนดิแม่ปูแต่นอกสะ แก่นำพระธรรมเอเฟโซบทเล่ ข้อเก้ารอเล่ข้อเก้าสติหอยละของอารุปอน พระธรรมเอเฟโซบทเล่ข้อเก้าสติหอยละของอารุปอนมาอ้างต่อให้ ไม่เปิดบวรปัวพระเจ้าเริ่มแต่หนึ่งโอยครุนเจือ เกิดติเปิดปุ่นแววอนครุนเวลาตามนำละปุพระเจ้าเป มาเซปะไม่เปเกิดที่แต่แง่ส่วงไม่แววอนลบเปเพื่อปุณพระเจ้าครุนโกงก ผู้เตือนนึงแววอนเปเซ ไม่รบไปวอนเพื่อเอาเดิมพระเจ้าสเกือเอาเกียสืบละปุงแต่ละปุย ยมเซเอาสโลอาโอยไม่ระพอมกาแต่เบื่อ ละสเกือแต่ปุยยุงและลวงปะเหมาะพระเจ้าอังไพรม เปิมากันระลายยุงเซ ไอไอโล เป็นประสืบกำนำปากพระเจ้าหนึ่งครอเหาะละลวงกันระลายยุงเสละปุย ปะเลี่ยให้ปังมาลอกกะเลยกะ ไม่ประวนเพื่อเอาเดิมอาสเกียอาและลวงพระเจ้าเซไม่ระพอมกาแต่ตำสมควร ปะเลี่ยที่ขี้กัดประมาเอียปุรักเกแม่ มากวนแจนเนมระพอมหนึ่งกันพระเจ้าสหอยตรงโหและลวงอาละเปครนเจือ เดิมเปสยุงตกมาตกมอยอาให้ มาเซปะเกืออาเฮาเขโมเปงกัน มาเกือหาระโหและลวงเอละเป แม่เกือโรเกาะลมระพอมโมเป โมเปปะมาเอียปุในพระเจ้าเยอะปัวพระเจ้าเปื่อเอแม่พระองค์เจ้าปะมาพระเยซูคริสต์ถือเอเสเกือไม่เปละละลงพอมละเป แม่เกือเปโล เอาแม่ระพอมรักเปปุแต่แม่เอาเปแม่ระพอมเจือนำเราแต่เตืองโอ้ยเป ปัวปัวกุนมุนอยู่พระเจ้าเอาแม่โมปะรักนึมพระองค์เจ้าปะมาพระเยซูคริสต์ ถือเอเสแม่ระพอมตอนมันแต่ครุนโก นี่ดีแม่พระธรรมตอนให้ติตอนมาแหละ เอ่อโลนนำมาเป ศึกษางอนดี เนื้อกษะเอโล งอนดีเกี่ยวแม่ละลวงเครื่องทหารเพื่อพระเจ้าละเอแหละ เครื่องทหารเพื่อพระเจ้าละเอเซมาโหนมา กันรับมือและมาโรกันป้องกันเอ เกโรควรต่อสู้เออิมาไอละปุงนึมอยู่พระเจ้า เซมาโรควรต่อสู้ในระยะประชันชิดและสันดิมเอ นอกษะนหิมาโร เครื่องทหารติเจือมาโร อาวุธและเปมาโรพิสัยไกลและอาวุธเป เกียต่อสู้เอแม่ เตืองรบเอารวิเวียงเอหอยละปุยเกาเกสงาย มาโรกันแววอน ข้อเก้าสติอาไม่เปิดบวรปัวพระเจ้าเริ่มแต่หนึ่งโครนเจือ เกิดที่ประปูนแววอนโครนเวลาตามนำระปุพระเจ้า มาเสปะไม่เปิดเกิดที่แต่งายส่วงแม่แววอนเปเพื่อเป็นพระเจ้าโครนโก ผู้เตือหนึ่งแววอนเปเส ข้อกอสติเองอูรปนึมละเอเฮุนเจือแหละ ติมาโรวบอนปัวพระเจ้าเริ่มแต่หนึ่งไว้ครุนเจือ การต่อสู้เอะแม่ โอเอประเกิดไก การต่อสู้เอะแม่ระบบอยู่ประเต การต่อสู้เอะแม่อำนาจอำนา การต่อสู้เอะแม่พีสตันณเวลาพะเลียมา การปัวเอะเรียงแดนหนึ่งหนึ่งพระเจ้า เอไม่นำ ต่างใจแต่แหละละเสือบวอนปัวพระเจ้าเริ่มแต่ ตอกโรบวอนเอะครุนสะยำโกเดมไอเต แม่กาสไอเต ยำบวอนเอะยำโกโรงแต่มารอ เวลาโรงแหละมารอชั่วโมงโรง มาโรประคิดอดโรงเป เกียเกยเอละพระเจ้ามาเกือระพอมพระพระเจ้า ละเสววอนปัวพระเจ้าปัวการปกป้องอยู่พระเจ้า เอาไม่พระ ปัวโรกันเริ่มอยู่พระเจ้าหอยกลับ ละสเริ่มมาเปเริ่มเอหนึ่งการดำเนินชีวิตแต่ในติติสงิ หนึ่งโอเอปุ่น อยู่โอไม่โอแต่ยุงเมื่อพระสเกิดสกายละเอในติติสงิยะ พระธรรมตอนให้อูแม่เกี่ยวมาละลวงเกิดเตปะปุ่นแววอน ครุ่นเวลาตามนำระบุพระเจ้าปะ มาโร กันแววอนครุ่น เวลาตามนำระบุพระเจ้า พระธรรมอูตะแววอนยำให้แววอนยำเสมาโร แววอนตามนำระบุพระเจ้า ยำเมื่อยำเอาเดแม่ ตุกระพอมแต่ยำเอาเดแม่ยักไว้ละแต่ ยำเอาเดแม่โอตสปูนเปไอ้มายำเสแหละยำไม่เอ แววอน ปัวหนึ่งพระเจ้า ปัวเสแม่ คอ กอสติไม่ปกติแต่ไงส่วง แม่แววอนลอบ นกเขาแววอนครุยเวลาตามนำระบุพระเจ้ามาแม่แววอนลอบแววอนเรื่อง แววอนเพื่อเป็นนายพระเจ้าครุยโกปุเตือนึงแววอนปะโอเส ละปุย ปาโลอยู่โรง ลำพังอยู่โกไอ ตื่นโอสปูนเปไอ อีไม่ไปวอนเพื่อ ปืนในพระเจ้าต่ออาปมาเปาโล เปาโลจะเชิญชวนเรามาปุยในเอเฟโซอาโรแบบวนเพื่ออาเดิมพระเจ้าสเกืออาเกียสืบละปุงแต่ละปุย ยมเซอาสโลอาแมรพอมกาแต่เบื่อ ละสเกือปุยยุงและหลวงปเหมาะพระเจ้าอัง เปาโลอยู่รงเบื้องหลังการอยู่กันและพระเจ้ามาแก่ปุยในพระเจ้าเปิดแบบวนเพื่อ ปัวบวรปัวหนึ่งพระเจ้าระตง นี่มาเซให้มา การเกียอยู่เอละพระเจ้าครุยโกดโอมาเปะกายตื้อเวลาปะ สละเวลาปะละสววรปะเพื่อไปอยู่กันละพระเจ้า แววอนเพื่อปุยในพระเจ้าเปะเอาปะใจมแต่ อาเชื่อเยอะ เฮาหุ่นปืนแหละไปอยู่ปะ ที่เลยเอเราเต้า อู เราเต้าอาละแหละ ไปอยู่ปะอาอยู่ เป็นใจมเอต้องใจมเอ ที่เลยมาโอกาสที่เอละ มาโอตสโลกาโตกาตสโลตอู หมอนใจมแต่ ปะเกอยู่เอ ระโหละพระเจ้า หมอนใจมปปิเส มันมันใจมปะกวนยุก ยำเอปุยเงียดยุก ยำเอปุยปเอารวิเตเวียงเยียงโบแต่ยุก โอเอแกโอกาสละสูมาระโหละลวงปิเสละพระเจ้า อูละพระเจ้า ตกอาปมาเปาโลและบอนเพื่อเอาเดมาสเกียสุละปุงละปุยอะสิ นี่มาสิยินดีแม่พระเจ้าแหละต่อเอปุงไปอยู่การละพระเจ้าเอ แกโมเปปมาปุยในพระเจ้าแหละ ปมาสมาชิกในคริสตจักรปมาปุยในพระเจ้าปเจือพระเจ้าและวอนปเพื่อเอมาเซ่แหละปโลเอเรียงแดนแต่นึงพระเจ้าเบื่อ โมเปแกส่วนปหนึ่ง ปัวลัง นุนใจเอแหละ เกือลังเอเออยู่เนี่ย มาพระเจ้าประเสริม เยี่ยมแก่โอกาสละโลภบวรเพื่อปุยตักเสอาเจียย มาพระพร อยู่พระเจ้าประสหอยหลับ ปังโอเอแกเละมาอยู่แหละปังโอเอแกเวลาละสนุนระพอม ปังโอเอแกเวลาละเสงยุยุโย ปุยอยู่กันละพระเจ้ายุกสมาชิกปีนาพระเจ้ายุก ไปเกอยู่ปังมาแบบวอน วอนปัวหนึ่งพระเจ้า พระเจ้าเปิดสรึมต่ออาปมาเปาโล แบบวอนเพื่อ ไอ้รู้สึกกำนำปากพระเจ้าหนึ่งครอละลวงการอะไรเปลี่ยให้ปังมาลอกกันเล็กกดไม่เปิดบวรเพื่ออันเดิมอาเสเกียอาละลวง เสแม่ระพอมก้าตามสมควร ที่มาระพอมเปาโลไอ้โห มาเสียปัวนุ่นใจเอในนอกขสาย ปะเกยูอะปะเกยูเปมากันบวร กันบวรมาเปิดตึกหนึ่งเยื่อได้แหละมามาเอสละเวลาเกื้อเวลาได้ละเส บวรได้ พวกพระเจ้าเริ่มเอวในนอกขสาย เกื้อเราพอมใจประมาปุยโลเปาโลให้ปุยเอเฟโซ และสงบนุ่นเราพอมเกื้อกำลังใจใครทหารติ ติตัวติเจือเป เกียเกามาโรกันไววอน นี่มาเสพระเจ้าเกือมเปเกียละปุง เกือมเปเกียอูครุยกด เอมารูอูละลวงไปให้ละพระเจ้า อูอูละลวงไปให้ละละปุยเอาดวิดเวียงปะ ดับเอามาตุกพอมหนึ่ง ดับเอามาพอมกดเริ่มแต่อูละพระเจ้า พระเจ้าทรงวัดละพระเจ้าเสริมมาเป็นมาเซนนอคสาย สมควรทำไมเวลาปัวพระเจ้าปีมุนลำเปหนึ่งกันอยู่ประกัน เผาใครโครงปัวกันปกป้องอยู่พระเจ้าเอาแม่ปอ ปรับมาชุ่มเรียงแต่ปัวพระเจ้าเป็นเรียงแดนนะ ปรับโมทันก่อปัวพระเจ้าเป็นหมวดหมอนำการรักษาเบื่ออำนาจระอยู่พระเจ้า แม่ปีมุนลำเปหนึ่งกันอยู่ประกันตลอดสิ่งน้อยคุยงบปัวพระเจ้าปีมุนปะยินดีไหม